โรงเรียนเกษตรกรทุเรียนนาจะหลวยแห่งแรกของอำเภอ เป็นโรงเรียนที่รวบรวมเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ หรือกำลังตั้งไข่ที่จะเริ่ม จาก หก ตำบลในพื้นที่อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ได้มาศึกษาเรียนรู้ เคล็ดลับต่างๆ ถึงวิธีการปลูก การดูแล จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ จากเจ้าของสวนทุเรียนที่ประสบความสำเร็จ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอนาจะหลวยเป็นพี่เลี้ยงโดยโรงเรียนแห่งนี้จะได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้ดำเนินการไปแล้วในรุ่นที่หนึ่ง ด้านนางสาวภัทราวดีเหลาศรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการอำเภอนาจะหลวย เจ้าของโครงการ บอกว่าระบบโรงเรียนเกษตรกร เป็นหนึ่งภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งสามารถนำระบบและวิธีการมาปรับใช้ได้กับทุกชนิดพืช โดยเป็นการถอดองค์ความรู้จากเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ
ผลสัมฤทธิ์ที่เห็นนี่ก็คือนักเรียนปากต่อปาก จนบอกอาสมาชิกรุ่นพี่เนี่ยต้องเปิดรองรับรุ่นต่อไปที่เพิ่นคุยกันเอง มันมาจากองค์ความรู้ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้บ่ได้ใส่งบประมาณหยังหลาย มันก็เลยเฮ็ดให้เกษตรกรเกิดความสนใจและก็ต้องการองค์ความรู้จากการเฮ็ดสวนทุเรียนเพื่อจะไปปรับใส่กับสวนเจ้าของค่ะ
นายสุนทรผู้อ่อน ประธานกลุ่มโรงเรียนเกษตรกรทุเรียนนาจะหลวยรุ่นที่หนึ่งบอกว่า ตนเองมีที่ดิน สามสิบสาม ไร่ แต่เดิมแบ่งเป็นปลูกมันสำปะหลัง ยี่สิบ ไร่ นาข้าว สิบสาม ไร่ ส่วนสาเหตุที่ตนหันมาปลูกทุเรียน เนื่องจากมันสำปะหลังไม่เป็นราคา และกล้าที่จะปรับเปลี่ยนวิถีการทำเกษตร โดยเริ่มแรกไปศึกษาดูงานที่จังหวัดจันทบุรี พร้อมซื้อต้นพันธุ์มาทดลองปลูก ด้วยการลองผิดลองถูกแบบไม่มีพี่เลี้ยง
ปลูกแรกๆนี่หายามาฉีดลางเทื่อก็ต้องแล่นไปฮอดกันทรลักษ์น้ำยืนก็ยังหายากอยู่ <laughs> ในความคิดนั่นถ้าบ่กล้าย่างก็อยู่จุดเก่าคือเพิ่นว่าค่าแต่ย้านหลายมันก็บ่บ่ได้ไปไสมาไสคือคือว่านั่นล่ะลองผิดลองถูกไปนี่ล่ะที่เข้าโรงเรียนนี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้กำลังอยากย่างก็เริ่มปลูกเพิ่นก็อยากมาศึกษาวิธีปลูกวิธีดูแลรักษาจั่งซี้ล่ะครับเพิ่นส่วนมากจะมีปัญหาแต่ช่วงดูแลต้นเล็กนี่แหละครับเพิ่นก็อยากรู้จั่งว่ามาเรียนรู้เบิ่งว่าวิธีการปลูกวิธีการดูแลนี่ปลูกจั่งใดดูแลจั่งใดจั่งซี้นะครับเพราะว่าดินนาจะหลวยมันส่วนมากมันจะบ่คือดินทางน้ำยืนเพิ่นมันจะเป็นดินทรายครับตรงนี้เพิ่นทุเรียนดินทรายครับ
ส่วนนายเด่นนภาและนางเรไลจันทาลุน คู่สามีภรรยาที่ได้เข้าร่วมการอบรมโรงเรียนเกษตรกรทุเรียนนาจะหลวยในครั้งนี้ และเป็นเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทอง เก้า ไร่ บอกว่าการทำสวนทุเรียนเราอยู่ตามลำพังไม่ได้ เพื่อในอนาคตอาจจะตั้งเป็นกลุ่มเพื่อต่อรองราคาตลาด ส่วนสิ่งที่ได้จากการเข้าอบรมคือการจัดการระบบในสวนและการดูแล
ก็จะได้เรื่องการจัดการในระบบในสวนเราครับ เพราะว่าเรื่องการแต่งกิ่ง การรักษาโรค ก็จะได้ความรู้มาเพิ่มเติมครับ ในเรื่องการแต่งกิ่งก็คือเฮาเฮาจะไว้ให้หนาทึบก็บ่ได้เพราะว่าแมลงศัตรูพืชจะไปอาศัยอยู่ก็ฉีดยามันก็จะเข้าบ่ทั่วถึงครับ แต่ถ้าเฮาแต่งให้โล่งให้แบบว่าโปร่งลมพัดผ่านได้สบายนี่ก็คือการฉีดยาจะทั่วถึงรักษาโรครักษาพวกแมลงก็จะง่ายขึ้นครับครับ
ที่สำคัญก็คือช่วงนี้คือก็รู้อยู่เนาะค่ะว่าเศรษฐกิจไอ้ทุเรียนเรามันส่งออกยากบัดทีนี้พอเราได้มาอยู่ในกลุ่มทุเรียนแล้วหน่วยงานเพิ่นก็ ผลักดันให้มีอ่าจัดงานผลไม้ของอำเภอนาจะหลวย
เออ
เข้ามาถูกช่วงถูกเวลาแรงคือ เราแทนที่เราจะได้ไปขายให้โลกราคาถูกถูกเรามาได้อยู่ที่ราคาร้อยซาว
โอ
ก็ญ้อนเพิ่น้เฮ็ดตลาดไว้ให้
อืม
ได้มาขายในราคานี้ค่ะ เขาก็เลยบ่มีไผมากดราคาเราได้
สิ่งที่ประสบความสำเร็จอีกขั้นของโรงเรียนเกษตรกรทุเรียนนาจะหลวย คือการจัดงานของดีและผลไม้อำเภอนาจะหลวยขึ้น เป็นครั้งแรกของอำเภอ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ ที่ว่าการอำเภอนาจะหลวย ซึ่งนักเรียนโรงเรียนเกษตรกรทุเรียนนาจะหลวย ได้นำผลผลิตออกมาจำหน่ายในราคาที่เกษตรกรตั้งราคาเอง รวมถึงการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ และในอนาคตคาดว่าโรงเรียนเกษตรกรทุเรียนนาจะหลวยจะมีรุ่นที่สอง จรัสพรคมพยัคฆ์ สวท.อุบลราชธานี รายงาน